โยโกสปีดสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Epic Peak กันอีกเช่นเคยนะครับเอาล่ะซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบกันนะทั้งหมดสองเล่มนะคือดาบ florentino กับเอ่อเคียวอันนี้นะครับนะส่วนผู้ดาบ ไออบาคิลงอบาคิริเนี่ยผมยังไม่ทำเพราะว่าเอ่อไอดาบเอ็มมาหรือเปล่าไอดาบนึงผมตีตั้งนานก็ยังไม่ drop เลยนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับก็เลยมารีวิวพวกเคียวกับดาบฟลอเรนก่อนละกันนะครับนะส่วนผู้ดาบคาร์บก็เดี๋ยวเอาไปก่อนละกันนะตีแล้วไม่ drop นะครับมันโคตรเกลียนะเอาล่ะนะครับแล้วก็มาดูที่ดาบแรกเลยก็คือดาบflorentinoนะครับนะวิธีการหาดาบฟลอเรนนี่ก็ให้ไปให้เราไปที่เกาะบาร์กี้นะครับนะให้คนตามมาเลยครับอันนี้อยู่ที่เกาะแรกนะแล้วก็ให้ทุกคนนะครับมองไปด้านหน้านะนี่ก็เจอเกาะบาร์กี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับก็จะมีฟอเรนนะครับเลเวลสี่ร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองตีกันดูแล้วกันนะด้วยการใช้ดาบมันเองนะตีมันเองนะโอเคที่เนี่ย ชึบชึบชึบ นี่ครับเป็นท่าลำนะนี่เห็นไหมลำแรงมากนะคนคือแบบดาบมันลำแรงมากเลยนะ เชอะเชอะ อืม แต่ว่า เอาเฮ้ย จุ๊บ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 เป็นไงทุกคน โอ้โหดาบแม่งลำโคตรแรงนี่ขนาดแบบผมอัพ stat ดาบยังแบบ แค่ สองพัน นะครับนะดูดิเออก็ถือว่าแรงอยู่นะ เอาล่ะเรามารีวิว skill แล้วกันนะครับนะ skill แรกนะครับ skill E นะครับ เป็นการปล่อยขึ้นดาบไปนะครับ แล้วก็ skill R เนี่ย skill R เนี่ยแนะนำว่าให้แบบว่าเป็นมอนแบบว่าแบบเลือดได้เยอะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันตายก่อนเดี๋ยวจะไม่ลำนะคือมันก็คือ skill ปาดอกลำนะครับทุกคนเดี๋ยวเกิดช้าไม่ทันใจเลยปฏิอากาศะดีกว่า <laughs> กระสอบทราย พี่มาน้อง โอเคนะครับ skill R ปั๊บเป็นไง อุ้ยอย่าตึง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  นี่เนี่ย จุ๊บจุ๊บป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 ุ๊บแม่โอ้โห เฮ้ย เจ๋ง นี่แน่ เฮ้ย เอ้าเดี๋ยวคนไม่ติด กูดาวอ่ะนี่แน่ป๊อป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 โอเคนะฮะมาเราไปที่ดาบต่อไปแล้วกันนะครับนะโอเค เคี้ยวก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ เปิดหาคินเลยนะครับโอเค วิธีการหาเคียวนะครับนะก็ให้ทุกคนไปที่เกาะ ไม่รู้ว่ามันคือเกาะอะไรเรียกว่าเกาะเอ่อบอสโยรุแล้วกันแต่จริงมันก็ไม่ drop รู้แล้วมัน drop แค่เคียวนะครับนะ นี่นะก็ทำการตรงไปทางมัน เอ็น อี เอาล่ะแล้วก็มาถึงเกราะบอสยูรุกันแล้วนะครับ นี่นะ แต่ว่าไอ้บอสยูรุเนี่ยมันก็จะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับนะ โอเค วิธีการตีก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะก็มันก็ทำแบบบอสทั่วไปอะนะครับก็คือการที่เราแบบว่า นี่เนี่ย <laughs> อะไรทุกคนทำ bug นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยแบบจะ drop นะครับ เนี่ย โอเค มา skill แรกนะครับ skill E skill R ผมว่ามันก็เฉยๆนะ ดาบฟเลนผมว่าเท่กว่าเยอะ skill อะโอเคครับในคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้ละกันนะ คลิปหน้านี้ผมจะมารีวิวดาบแล้วก็รอดูกันละกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกกูไอ้น้องรัก